สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official พี่น้อง มื้อนี้กสิมา พูดเรื่องเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งกับแม่จินนะคะเฟก กันสองคนแล้วก็มีนักแสดง จากสาวน้อยเพชรบ้านแพง ว่าสิเป็นพ่อโจยมนินทร์ หรือว่าพี่ออมแอมพี่วัดศิวดล แล้วก็พี่หมอนอิงแล้วก็อีหลาอุ๋งอิ๋งพี่น้องคะ หลายท่านอาจสิได้เบิ่งได้ชมหลายรอบเป็นสิบรอบเป็นร้อยรอบแล้วเวลาผ่านมาประมาณ อ่า หนึ่งชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีเพราะว่าปล่อยเพลงจริงๆเก้าโมงสิบสองนาที เป็นปรากฏการณ์ ที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าสำหรับอุ๋งอิ๋งสายโหด หนึ่งนาทีมีคนชมไลฟ์ เท่ากับปล่อยเพลงหนึ่งนาทีหนึ่งหมื่นกว่าท่าน คนชมหนึ่งหมื่นกว่าท่านในหนึ่งนาทีแรก ผู้เพิ่นล่อในไหล
ตอนนี้หลังบ้านแสนกว่า
ตอนนี้ หลังบ้านผ่านมาหนึ่งชั่วโมงสิบเจ็ดนาที ตอนนี้ครึ่งหนึ่งสิบ สิบโมงครึ่ง หนึ่งแสนกว่าวิวแล้ว นัมเบอร์วันมาก
แต่ยอดวิวหน้าบ้านมันไม่ขึ้น
แต่ว่ายอดวิวปัญหาตอนนี้คือ ยอดวิวหน้าบ้านบ่ขึ้น ยอดวิวหน้าบ้านไม่ขึ้น แต่ว่าติดมาแรงแล้ว ตอนนี้ในกลุ่มบ้านฮักป๋อมแป๋มคือ เอฟ ซี ป๋อมแป๋มก็มาจาก เอฟ ซี น้องเป็นส่วนมากเลย เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งเป็นส่วนหลายเลย ตอนนี้คือคุยกันม่วนแห้งอยู่ในกลุ่มบ้านฮักป๋อมแป๋ม ตื่นเต้น ตื่นเต้นแคปมาเบิ่งให้กันเบิ่งแคปนั้นแคปนี้ให้กันเบิ่ง ป๋อมแปมเบิ่งป๋อมแปมแบบ คือมันเป็นปรากฏการณ์ที่ถามว่า สำหรับอุ๋งอิ๋งคือมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะว่าเวลาน้องปล่อยเพลง feel ก็จะประมาณนี้ตลอดอีพ่ออีแม่ก็สิแบบ ซอยปั่นวิวซอยแชร์สนับสนุน เอฟ ซี น้องเป็นล้านๆคน ซอยกันมาเบิ่งให้กำลังใจลูกสาว ตอนนี้ก็ติดยี่สิบมาแรงแล้วพี่น้องคะแค่แค่ว่ายอดวิวหลังบ้านบ่ขึ้น ยอดวิวหลังบ้านไม่ขึ้น ส่วน เอ็ม วี เนาะ เอ็ม วี นี่ก็คือมันใส่หลาย มันใส่พ่อโจเนาะ พะนะ เบ๊ปากใส่พี่หมอนอิง ซัมพ่อบ้านคิว ซัมพ่อเพิ่นมีบ้านคิวเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นก็เป็นตาซังในเวลาเพิ่นเฮ็ดซิกลิกซิกลิกนะ บัดนี้ คือมันเป็นกึ่ง กึ่งเศร้ากึ่งสนุกปนๆกันไงพี่น้อง เป็นทำนองถือว่าอุ๋งอิ๋งใช้เวลาฝึกซ้อมไม่นาน ใช้เวลาฝึกบ่โดน จักมื้อเพิ่นซ้อมร้องเพลง เพิ่นให้แม่ปี ซ้อมให้ตอนนั้น กับอันเพิ่นร้องสู่เอื้อยฟัง ท่อนเกิน ไม่นานไม่นาน ซ้อมร้องเพลงไม่นาน แต่นางเป็นคนมีความพยายามสูงมาก เอาจนได้ ฝึกจนได้ คือจั่งมื้อนั้น เพิ่นบอกให้แม่ปิสอนลำเพลินให้ ลำเพลินอิหยังน้อ อิหยังนี่ล่ะ แลงๆนี่ล่ะ พี่น้องอีพ่ออีแม่อาจสิได้ได้เบิ่งได้ชมหลายผู้หลายคน ตอนแรกเพิ่นก็ให้แม่สอนเรื่อง สาวลำตะคองยังคอยอ้าย สอนไป เพราะว่าเพิ่นเลยถามว่าแม่ อั่น แม่นั่นกลอนลำเพลินบ่จ้า เพิ่นว่าถามแม่ปิ ถ้าอีหล่าลำลำตะคองได้ อีหล่าก็ลำเพลินได้เลย เพราะว่าลำตะคองเป็นเกริ่นลำเพลิน บัดนี้เพิ่นนั่น หัดเกริ่น คือน้องน้องเกริ่นยโสธรบั้งไฟโก้ น้องเกริ่นแบบ คือนางอะ นางสิมีจุด คือเสียงขึ้นลงผิดอยู่หม้องหนึ่ง คือหม้อง หม้องใดวะ ไหว้พระธาตุกองข้าวน้อย แต่สิ่งที่อัศจรรย์ใจคือนางสามารถขึ้นแล้วนางสามารถลงมาแตะโน้ตเดิมที่ที่แบบว่าเขาทำไว้ได้ แบบว่านางก็ขึ้นแต่ตามความเข้าใจของนาง แต่สุดท้ายนางลงมาแตะโน้ตคือไม่เพี้ยน แล้วแม่ปีบอกว่าอีหล่าลองเว้าว่าไหว้พระธาตุกองข้าวน้อย ลองลงต่ำ นางก็เฮ็ดได้ คือสรุปคือนางทำได้ แต่ตอนนั้นนางอาจจะไม่ชิน เสียงหลาย เป็นเด็กน้อยเสียงเยอะปอดใหญ่ อันนี้ก็เว้าก็เว้าเนาะ เสียงนางแบบมันบ่คือหมู่ จะบอกว่าเพราะแบบพริ้งใสแจ๋วเลยไหมก็ไม่ แต่ว่าเสียงนางมันบ่คือหมู่ เหมือนในความรู้สึกป๋อมแป๋มเองเนาะ ความรู้สึกป๋อมแป๋ม เสียงนางมันมีเอ็กโคอยู่ในอยู่ในปลายเสียง เขาเอิ้นว่าหยังติ ปลายเสียงนางมันสิฮ้องแหม
แต่เสียงหองเลย
เออ เสียงฮ้อง เสียงฮ้องแบบร้องไปแล้วมันจะมีคล้ายๆแบบกังวาน เออ ความกังวานในเส้นเสียง
แปลไทยไม่ออกเสียงหองแปลว่าอะไร
เออ เสียงฮ้องแปลว่าอะไร เสียงฮ้องคือเสียงกังวาน เสียง เสียงสู้ไมค์ เสียงกังวาน นี่แหละค่ะพี่น้อง ป๋อมแป๋มก็เลยแบบ เวลานาง
ร้องเพลงทุกมื้อเสียงก็บ่ตก
แม่น
มื้อละหลายเพลงพร้อม
ร้องหลายกว่าหมู่ เสียงก็บ่เบิด บัดห่าเอื้อยนั่นร้องได้สองสามเพลง เสียงเป็นจั่งซี้ แหบเข้าแหบเข้า เสียงเว้ากับเสียงร้องนางต่างกันแรง เสียงเว้านี่แหลมแหลมน้อยน้อยเดะ พ่อโจ้จั่งซี้แหม พี่ป๋อมแป๋มบ่ไปอาบน้ำเสียงน้อยๆพอร้องขึ้น เสียงจักมาแต่ไสเสียงหลาย เสียงหลายเสียงควงเออบ้านเราเอิ้นเสียงควงเสียงหอง เสียงควง เสียงควงภาษาไทยว่าจั่งใด
แปลไทยไม่ออก
เสียงควงภาษาไทยบอกว่าเสียงกังวานนั่นแหละ เสียงสู้ไมค์อันนี้คือความพิเศษของนางพี่น้อง ไมค์นี่ก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะกับเอื้อยอ้ายซุคนน้องๆในวง แต่ว่าเสียงนางมันหลายร้องน้อยๆก็ดัง เสียงคนอิหยังมาหลายคักหลายแน่ และเป็นคนซึมซับเร็ว ซึมซับไว แล้วมื้อนั้นนั่นเอ็นดูนางแม่ฝ้ายสอนฟ้อนสอนนั่นจั่งซี้นะแม่ฝ้ายเลยว่าเอาข้างในมาเฮ็ดลูกเลยว่าข้างในนี่บ่แม่ว่าซั้นเพิ่นโชว์นิ้วให้เบิ่งแม่ฝ้ายหัวลืมคาวว่าอีหล่าเพิ่นนั่นมือน้อยน้อยเพิ่นทางนี้เป็นเก่งเดะเก่งสำหรับแบบเก่งเก่งคือถ้าเป็นผู้ลางคนก็สิแบบว่า รู้สึกว่ามันเป็นจุดด้อยของตัวเองแต่นางไม่เลย นางเอาความสามารถสู่แบบสู่ แล้วต้องยอมรับว่านางดังเพราะเสียงนางอีหลี เสียงนางจริงๆบ่แม่นว่าผู้ลางคนว่าโอ๊ยสงสารนู่นบ่ซุมื้อนี้นางแบบมีบ้านมีทุกคนก็ยังติดตามเชียร์ เอฟ ซี เพิ่นก็เชียร์ไม่ได้เพราะว่าความสงสาร แต่นางเสียงดีจริงๆ แล้วก็เป็นเด็กน้อยเป็นตาฮัก เป็นเด็กน่ารักแบบตั้งแต่พี่ป๋อมแป๋มเข้ามาตั้งแต่แรกๆจนฮอดเดี๋ยวนี้ก็ก็ยังเป็นเหมือนเดิมซุมื้อนี้แฮ่งไล่แต่เอื้อยไปอาบน้ำไล่แต่เอื้อยไปแต่งหน้าคันมื้อใดเอื้อยบ่แต่งหน้าบ่อยากให้เอื้อยสัมภาษณ์จักเป็นจั่งใดหรือว่าเอื้อยผู้ร้ายเกินไปหรือจั่งใดพี่ป๋อมแป๋มไปไปแต่งหน้าให้มันแล้วก่อนค่อยมาถ่ายล่ะ พี่ป๋อมแป๋มไปอาบน้ำก่อนไป แล้วค่ะพี่น้องค่ะแล้วลุ้นช่วยกันติดหนึ่งมาแรงวันนี้จะกี่โมงคิดว่ามื้อนี้แน่นอนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปพักผ่อนก่อนค่ะบ๊ายบาย